สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมื้ออีสานสอนเด้พาพี่พาน้องเลาะป่าหาเห็ดขาวแป้งเห็ดน้ำหมอกคือเก่าเด้อจ้ะไม้เก่าไม้เดิมเฮาอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรเขามากับมันแล้วจ้านี่เป็นขาวๆอยู่พี่น้อง
เป็นขาวๆอยู่เนาะยายเนาะ
จ้า
ค่ะ
เป็นขาวๆอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ มาลุยเลยจ้ะยาย โอ้ยเป็นขาวๆอยู่จ้ะเห็ดน้ำหมอก
เปิดไฟก่อน
ช่วงนี้ก็สิมันแห้งเนาะดินมันแห้ง
จ้า
ดอกมันก็จะแตกแน่เนาะยายเนาะจ้ะ
จ้ะ
ไล่ไปเลยค่ะ
ขาวๆอยู่นี่จ้าแตกแต่แข็งอยู่จ้า
ไปเลยยายเสาร์ของวันที่ยี่สิบเนาะค่ะที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปไปลุ้นไปรับชมแล้วกันค่ะ เห็ดเพิ่นก็เริ่มห่างแล้วเนาะยาย
จ้าแต่ก็พอได้
หนาดินเพิ่นแห้งแล้วค่ะ
แต่ก็พอได้เก็บอยู่จ้า
พอได้เก็บอยู่ ดอกเพิ่นแตกแต่ว่าแข็งดีค่ะ ดอกแข็งดีไล่ไปเลยยายจ้ะไปเก็บเรื่อยๆโอ้ดอกตูมก็มีโอ้
อืม
พี่ไล่ไปพี่
ไปต่อจ้ะ
นี่ได้ปะ
ตุ่มน้อย
นี่ก็แซ่บเด้กระดุมหน่อย พอได้เก็บอยู่เนาะยายเนาะ
จ้า
เห็นเรื่อยๆอยู่จ้ะนี่ดอกเพิ่นก็สิแข็งบ่ค่อยงามปานใดเนาะดอกเพิ่นแตก
จ้ะ
แต่ว่าแข็งดี แกงกินแล้วแซ่บคือกันเนาะยายเนาะ
จ้ะ
หอมคือเห็ดไข่จ้ะ
น้ำหมอกแข็งดีเด้อจ้ะนี่แซ่บพี่น้อง
ดอกงาม มันบ่ถูกฝน ดอกเพิ่นงามงามไปไล่ไปเลยยายเฮ้ยมีดอกตูมนำ
อืม
เอาเลยยาย
ดอกนี้ก่อน
ยาวไปเลยมันได้ค้างมือยายเห็นบ่
ตุ่ม
มาเสาแน่เนาะค่ะแล้วก็สิแจ้งเขาป่าเพิ่นมืดเนาะเดี๋ยวตามไปดอกน้อยเพิ่นเอา
เดี๋ยวให้หาเฮีย
หัวกัดเลย นี่เด็กดอกนึงใส่ใบใหม่ ไอ้ยายโอ้ย มันไข่ยังแตกเนาะ <laughs> ได้ล้างได้ โอ้
อืม
เริ่มเป็นดาวกระจายแล้วเนาะ
แตกแล้ว แตกแล้ว ต้ม
มาเริ่มแห้งๆแล้วเด้อ เห็ดมันแตกแล้วค่ะใส่ดอกนี้
โอ้ดอกนี่
ไป อืมแมงกิน
ไปไปไป
ไป โอ้งามเนาะ แข็งดีค่ะ
อืม
ใช่ โอ้งาม
โอ้ดอก อืมแตก
ยาย
หลายอยู่ อืม
เปิดเบิ่งนะได้บ่ ได้อยู่มันแข็งเนาะ
แม่
ยามนี้เพิ่นก็แบบนี้แล้วเนาะ
นี่พอถือฝน เห็ดน้ำหมอกแข็งดี
นี่ดอกเปิดเบิ่งเอาได้บ่
เอา
<laughs> ไปล้างก็ดีคือเก่าล่ะ
แม่นถือน้ำก็ดี นี่เด้ดอก
ได้บ่
อืม
เอาเลย
เอาเห็นไหม มันก็ตุ่ม
โอ้ยงาม
อืม พูดตุ่ม อืม
ดอกนี้งามใหญ่ โอ้แข็ง
ใส่ละโมค่ะ
ใช่ละโมเพิ่นเดี๋ยวมาก็จังเห็นอยู่
อืมเดี๋ยว
อุ้ย
ห่าง
ผ้าเครือหมอ
เหี่ยว เหี่ยวแห้ง ถึงเน่า
อ๋อเอาย่าเห็ดไข่ โอ้ ดอกงามเนาะ
โอ้
อืม
ต้น
ดินเริ่มแห้งแล้วเนาะ นี่มีเป็นแตก อืม ก็ได้เก็บอยู่ค่ะ เอาเลยเนี่ย นะเอาดอก
ต้นไหน
เป็นไง โอ้งาม อืมยายตุ่ม หลังนี้มีแต่ดอกกำลังพอดีเลย เห็นบ่
มาราคาเจ้าก็มี
อืม
อืมตุ่ม
เป็นขาวๆเลยยายหุ่น
โอ้นี่
หุ่นโอ้ยนี่ นี่ เอาเลยลุย
นะเอา ออกเป็นหมู สีขาวๆเต็มป่าเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
เบิ่งป๊าดนี่
นี่
เดี๋ยวลาเลยเด้อนี่ป๊าดพุ่น เป็นขาวๆอยู่
ยายเก็บเลยยาวๆยาวๆไปเลย โอ้ย ถึงโน่นเพิ่นหลายเนาะ
จ้ะมองเพิ่นออกเป็นหมู
หมองเพิ่นออกเป็นหมู่เป็นหม่องจ้ะ
สิ
ของบ่มีก็ยาวจนว่าเด้อค่ะ <laughs> คือกันล่ะเนาะ
แม่น
ก็มีทั่วไปค่ะ อยู่เป็นโฮม ไปยาวไปใส่ต่อ
อืมโอ้ยขาวไปถึง
เก็บเลยก็ได้
ดอกละเจ้ากันดอกนี้
ไหน
นี่
โอ้
ตุ่มตุ่มผุดไปขาวๆไปสิ
มันสิลงก่อน้
โอ ย นี่จ้ะ มาเอาต่อ
เห็นกินติดใจบ่ยาย
จ้ะ
มาตามหาอีก
โอ้ยกินแล้วติดใจมาตาม
<laughs> เอาเลย
กินแล้วแซ่บเบิ่งพี่น้องเบิ่งสิ
ไปไป
ขาวไปขาวๆไปเลย
มาเอาหมองใดก่อน
ทานเลย พูด พูดขาวไปสินี่เอานี่ก่อน
มา
นี่ ขาวเป็นปลาไปเลย เดี๋ยวนี้ก็สิลง
เอาเก็บเอาเลยยาย น้อง
จ้ะ ดอกน้อย
โอ้ดอกน้อยเพิ่น กำลังขึ้นก็มีเนาะ
จ้ะ
หมองนี้เพิ่นซุ่ม
ต่อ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 สิคือขาวๆไปพุ่น
ดินซุ่ม
พาดหลายอยู่เลยนี่ ยายไปเพียขาวไป หลายแล้วเด้อนี่ นี่ มา
ใส่ใบใหม่ อ๋อนี่ นี่เด้อนี่ดอกตูม
อ่ะไปทางพุ่นไปสายมือไป นี่ ลอง ไปเป็นไปโอ้เป็นขาวๆไป ไปโอ้ยมองนี่หมูใหญ่ ขึ้นหลายพี่น้องเอ้ยหมูเดียวพอแกงเลยมองนี่ ไป
ในตีนใหญ่มันเหยียบ
อันนี้เป็นมาแล้ว
โอ้ คนนั้นนี่
เอาแล้วเป็นมา
คนเคลียร์ไว้เนาะคนเลยเหี่ยวคนเฒ่า
อืม
เอาเลย
มา นี่สามดอกต่อ ดอกนะ ดอกน้อยเพิ่นก็ยังหลายอยู่นี่นี่
เนาะ
แม่น
ที่ขึ้นอีกอยู่เด่น
ขึ้นอีกอยู่ดอกน้อยก็มีอยู่
ว้าว
กิ่งคือ
กิ่งกือ เอาไว้ก่อนตีเนาะ
จ้ะ
ดอกหน่อยเพิ่น
ดอกน้อยถ้ามา เก็บอีกมาเที่ยวใหม่
เพื่อได้มาอีก
ไปต่อเท่ากัน นี่ดอกโอ้ใหญ่ไปข้าวไปพี่น้องเลย เรียกมองนี่พ่อแก่เลย มาเอา พอเลย
ไป
หัวโพด
เอาเลย ลุย เริ่มสิวินแล้วล่ะ <laughs> แงกซ้ายแงกขวา
กลม กลมๆเงยๆ
กลมๆเงยๆเอาเลยยาย เก็บเลย
ที่ตูมทั้งบาน
มีทั้งตูมทั้งบาน
โอ้เป็นหมูเป็นหมูพี่น้องเอ้ย
ดอกก็งามเนาะแข็งดี
งามแข็งดี
เพิ่นบ่ถือฝน
ตูมหนึ่ง โอ้เป็นเห็ดแต่ขาว ตามไปเอาก่อน จะเป็นยังไง อืมโมแมนต้นนี้โอ้แมน
นี่ยังล่ะ
แมน กิ่งไป
เคลียร์ออกเคลียร์ถิ่มบ่
เดี๋ยวไปน้ำใบใหม่ มาสิ
นี่ดอกนั้นงาม อืมดอกนั้นงาม เบิ่งใกล้ๆจ้ะ
ตูมหนึ่ง เห็นแต่หลัง
ว่ามันเหี่ยวแล้วบ่ เหี่ยวแล้วเขาเคลียร์ไว้
ลม เขาเคลียร์ไว้ เหี่ยวลม ปลาเข้าต่อไปทางที่
ได้บ่ยาย
ได้
โอ้ย
ขาวอยู่อ่อมนี่ อยากไปได้มีแต่เห็ด
<laughs> เล็งมือเล็งมือ
ตัว นี่ตุ้มๆดอน
เล็งมือแจ้งแล้ว
อืม
<laughs> ได้เวลา
ฮะ
แจ้งแล้วได้เวลา ไว
จ้ะ
โอ้เห็ดงามเนาะ
โอ้ยอย่างนั้นบ่ทัน <laughs> พวกเก็บก็เร็วเปล่า
แม่นสวยแล้วค่ะ
จ้ะ
ก็สิได้อวย
มาทางนี้
ออกแล้วเนาะยายเนาะ มีภารกิจต้องไปเฮ็ดงานอีกเนาะจ้ะ วันธรรมดาต้องเร่งรีบ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็อยู่โดนแน่เนาะ
จ้ะ
หาโดนค่ะ
มาเฮาพี่ มา
<laughs> มื้อนี้หมาน
มันนี่มันพี่น้อง
มาถึงหม้อง <laughs> มาถึงหม้อง
เก็บอย่างเดียว นี่
หม้องเพิ่นบ่เคลียร์เพิ่นก็ขึ้น
พี่
เป็นตุ้มๆ เห็นบ่ เนาะ
งานเสียงแสบเด้พี่น้อง
ถ้าเพิ่นบ่เคลียร์
เฮ็ดน้ำหมอง แข็ง
แกงกินแล้วแซ่บ
แข็งหอม ไม่ไรเด้อนี่
อืม
นี่จะจุ่มจากบ้าน
อืม
เก็บอย่างเดียวมาเฮา
ไป
โอ้เอาดอกคนก่อน
เอานะเสียดายเพิ่น
เอาตุ่มๆดอกนี่
พี่ต่อหน้าก็หนูก็หลายเลยพี่
โอ้ย
<laughs> อืมถึกหม้องเพิ่นบ่เคลียร์ก็หมาน
อืม ถือหมองคนบ่มาเก็บพี่น้องเอ้ยหลาย
มันก็อยู่เป็นหม้องคือกัน อยู่เป็นฮ่มเป็นหม้องเนาะ
แม่นตาเข้ามาก่อน ตาไปใส่ก่อนมา
แจ้งแล้วจ้ะ โอ้ย
สิได้อวยแล้วเด้อจ้ะ
นี่ กอแดง
ไป
อวยออกมามาพอพอดีเนาะ จักดอกใหญ่อุ้ยสองดอก
จังดอกคู่
โอ้ย งาม ไป อวยจ้ะ อวยกลับแล้วเนาะค่ะ นี่ โอ้ย เห็ดของเฮาเสานี่
นี่เต็มตาจ้า
ป๊าด
มันมันจ้ะ
สวยล่ะ สิได้กลับแล้วเนาะ ไป คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม เป็นกำลังใจของอีสานสะออนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามค่ะ ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป
จ้ะเฮากลับแล้ว